Psychedelic party, toda confusión. Psychedelic party, es alucinación.
ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่ใช้ W สองหนึ่งสอง E สามร้อย BlueTEC Hybrid นะครับ สังเกตดูหน้าจอ หน้าจอเนี่ยจะไม่บอกอ่าอุณหภูมิของน้ำหรือ coolant ที่แบบอ่าปกติรถยนต์ทั่วไปเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าอุณหภูมิเนี่ยเท่าไรอ่าเป็นกี่องศาบ้างอ่าอย่างเช่น W สองศูนย์สี่ ของผมเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นตรงแทนไอ้ตัวแบตเตอรี่เนี้ยแต่ถ้าเป็น W สองหนึ่งสอง E สามร้อย BlueTEC Hybrid คันนี้เนี่ยมันจะไม่ขึ้น คราวนี้ถ้าเราอยากที่จะดูเราจะเข้าไปดูมันได้อย่างไร จะรู้ได้อย่างไรว่ารถยนต์เราอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ครับเรากดเข้ามาในเมนูเดิมครับ ก็คือเลือกซ้ายขวานี้นะครับ เลื่อนมาเรื่อยๆครับ เลื่อนมาที่ Service ครับเนี่ยครับ Service แล้วเราจะเห็นคำว่า Coolant เนี่ยครับ Coolant แล้วเราก็คลิกโอเคครับ ตัวนี้ ตัวเครื่องยนต์ก็จะแสดงระดับของความร้อนของน้ำหล่อเย็นในห้องเครื่องครับ ก็จะเห็นเลยว่าอ่าส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณสักไม่ถึง เก้าสิบ นะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้เนื่องจากคันนี้มันเป็น รถยนต์ไฮบริดด้วย ก็จะทำให้บางช่วงก็ตัดเป็นไฟฟ้าบ้าง บางช่วงก็เป็นน้ำมันบ้างนะครับ ก็จะทำให้ความร้อนก็จะอยู่ในระดับนี้สำหรับใครที่ สนใจดูรถแล้วก็จะตรวจสอบว่ารถ ดีหรือไม่อะไรหรือไม่ระบบความร้อนเป็นยังไงก็สามารถเข้ามาที่หน้าต่างนี้ได้ครับ ทวนอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมกด back ออกไปนะครับ เลือกฟังก์ชันเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยก็คือการเปิดเลือกเมนูนะครับ เลื่อนมาเรื่อยๆเลย จนถึงคำว่า Service ครับ แล้วก็คลิกมาที่ Coolant ครับ ก็จะเจอ หน้าจอนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ